สมัยโบราณในจีน มีชาวนาคนหนึ่ง มีเพื่อนบ้านเป็นนายพราน และเลี้ยงสุนัขล่าสัตว์ที่ดุร้ายและถูกฝึกมาอย่างดี สุนัขเหล่านี้มักจะกระโดดข้ามรั้วและไล่ตามฝูงแกะของชาวนา ชาวนาขอร้องให้เพื่อนบ้านได้ควบคุมสุนัขของเขา แต่เรื่องนี้ถูกเพิกเฉย อยู่มาวันหนึ่งสุนัขเหล่านี้กระโดดข้ามรั้วอีกครั้ง ทำร้ายลูกแกะหลายตัวจนบาดเจ็บสาหัส ชาวนาเบื่อหน่ายกับความประมาทเลินเล่อของเพื่อนบ้าน เขาไปที่เมืองเพื่อปรึกษาผู้พิพากษาที่ฟังคำร้องอย่างถี่ถ้วน เขาพูดว่า ฉันสามารถลงโทษนายพรานและสั่งให้เขาล่ามโซ่หรือขังสุนัขของเขาได้ แต่คุณจะเสียเพื่อนและได้ศัตรู คุณจะเลือกทางไหน ต้องการเป็นมิตรหรือศัตรู ชาวนาตอบว่า ชอบเป็นเพื่อนกันมากกว่า เอาล่ะ ฉันจะเสนอวิธีแก้ปัญหาให้คุณ เพื่อความปลอดภัยของฝูงแกะของคุณ และในขณะเดียวกันก็ทำให้คุณได้เพื่อนบ้านไปด้วย หลังจากฟังคำแนะนำของผู้พิพากษาแล้ว ชาวนาก็เห็นด้วย หลังจากกลับถึงบ้านชาวนาก็ทดสอบคำแนะนำของผู้พิพากษาทันที เขานำลูกแกะที่ดีที่สุดสามตัวไปมอบให้กับลูกชายตัวน้อยๆสามคนของเพื่อนบ้าน พวกเขามีความสุขมากที่ได้รับสัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก และเริ่มเล่นกับพวกมัน เพื่อปกป้องของเล่นใหม่ของลูกชายที่ได้มา นายพรานจึงสร้างคอกสุนัขที่แข็งแรงสำหรับสุนัขของเขา ตั้งแต่นั้นมาสุนัขเหล่านี้ก็ไม่เคยรบกวนฝูงแกะของชาวนาอีกเลย เพื่อตอบแทนน้ำใจของชาวนาที่มีต่อลูกชาย นายพรานจึงเอาสัตว์ที่เขาล่ามาแบ่งปันกับชาวนา ชาวนาจึงส่งเนื้อแกะและเนยแข็งมาตอบแทนเช่นกัน ในไม่ช้าก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีกับเพื่อนบ้านของเขา สุภาษิตจีนโบราณกล่าวไว้ว่า ทัศนคติที่ดีสามารถสร้างเพื่อนที่ดีและมีอิทธิพลต่อผู้คนได้ มีสุภาษิตตะวันตกที่คล้ายคลึงกันที่ว่า น้ำผึ้งจับแมลงวันได้ดีกว่าน้ำส้มสายชู การทะเลาะวิวาทและอารมณ์ไม่ดีจะทำลายมนุษย์ ความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจเป็นเครื่องหมายแห่งความศรัทธา ขอให้สิ่งดีๆเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของเรา พูดจาสุภาพ ไม่พูดจาหยาบคาย และใช้คำพูดที่ดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น โดยเฉพาะกับครอบครัวเพื่อนฝูงและเพื่อนร่วมงาน